ด้วยความเคารพด้วยความเคารพพี่ถาวรก็ นกหวีดทองคำระดับฝังเพชรหลายเม็ดเหมือนกันนะ
เขาเรียกว่าร่วมต่อสู้กันมา อืม
ดังนั้นดังนั้นเราจะต่อสายไปที่พี่ถาวรเสนเนียม
อดีตอืม
เรื่องของเรื่องก่อนหน้านี้
ค่ะ
มีข่าวกระแสกระสายคล้ายกับว่าพี่ถาวรจะไปช่วยหมอวรงค์สร้างพรรคไทยภักดี
ว่า อืม ค่ะ
จริงหรือไม่
อืม
แต่ประเด็นเฉพาะหน้าก็คือ ก็คือก็อย่างที่พี่สุเทพถามพี่ถาวรจะเชียร์ใคร
ยืนข้างใคร
จะเชียร์ใคร
จะเชียร์ใครเพราะนั้นก็ต้องไปถามแหละค่ะ
จะเชียร์ใคร
เพราะว่าคุณสุเทพเองก็อยากรู้ใช่ไหมเราก็อยากรู้เหมือนกันเราก็ไปถามคุณถาวรเสนเนียมแล้วกันอดีตสสสงขลาเขตหกนะคะพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ อืม
สักครู่หนึ่งรอสาย
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ต่อสายคุณถาวรเสนเนียมนะคะ
คุณถาวรเสนเนียมนะฮะ
จะได้ถามกันตรงๆเลยนะคะ
อืม
ต้องบอกว่าศึกเลือกตั้งซ่อมรอบนี้ระอุและก็ร้อนฉ่าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสงขลาก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุมพรเขตหนึ่งก็ดี ต้องบอกว่าหนักมากทีเดียวนะคะ ไปกันที่คุณถาวรเสนเนียมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ถาวร
สวัสดีค่ะคุณถาวรค่ะ
สวัสดีครับด้านนายอมรรัตน์และท่านผู้ฟังผู้ชมครับ
ครับครับ
อืม
พี่สุเทพฝากผมมาถามพี่ถาวรว่า ในใจลึกๆของคนที่ชื่อถาวรเสนเนียม
จะเลือกใคร
ตั้งใจจะให้ใครมาทำหน้าที่เป็นสสในเขตหก แทนตัวเองครับ
จะเลือกใครคะ
ฝากมาถามตอบเลยครับ
อืม อืม เชียร์ใครคะ
นั่นแหละ เวลาเรารักใครในเราบอกได้เฉพาะเวลารักผู้หญิงนะ
แล้วครับ
ถ้ารักทางเมืองนี่ดูจังหวะให้ดีถึงจะบอกว่าเรารักใคร
อ๋อเหรอคะ
ครับ
อืม
ครับครับถ้ารักผู้หญิงต้องรีบบอกต้องตะโกนบอกต้องให้รู้กันทั้งโลก
เดี๋ยวคนอื่นชิงไป
ให้โลกรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เรารักใช่ไหมครับแต่ในทางการเมืองรักใครบอกไม่ได้อย่างนั้นเหรอฮะ
ต้องดู พฤติกรรม ต้องดูความรู้ความสามารถดูความเหมาะสม
ดู
ที่บอกว่ารักเพียงคนเดียวไม่ใช่ว่าพี่น้องประชาชนในเขตหก
อ๋อ ค่ะ
จะ รักเหมือนพี่นะ
ครับเข้าใจเข้าใจ
อืม
แต่แต่แต่คนเขตหกสงขลาเขาอยากจะรู้ว่าพี่ถาวรรักใคร
เออ รักใครคะ
บอกหน่อยรักใครนี่เหลืออีกแค่สองวันวันนี้วันศุกร์วันมะรืนจะหย่อนบัตรแล้วพี่พี่จะกักไว้
อืม
รัก
ทำไม พี่รักใครพี่ใช้วิธีกระซิบเหรอพี่ตะโกนให้รู้กันทั้งโลกไม่ได้เหรอ พี่ต้องใช้วิธีกระซิบเหรอพี่
รักตั้งสี่เบอร์ครับ รักตั้งสี่เบอร์รักตั้งสี่เบอร์
รักทั้งสี่เบอร์
รักทั้งสี่เบอร์ไม่ใช่รักสองเบอร์ด้วยนะ
พี่
รักสี่เบอร์เลยโอ้โหหลายใจจัง
พี่พี่ พี่คนหลายใจคบไม่ได้นะคบยากนะพี่
<laughs> หลายใจจัง
ตกลงตกลงพี่นี่วันมะรืนก็จะหย่อนบัตรแล้วนะพี่
<laughs> ยังกัก
พี่กักหรือในทางการเมืองเขาเรียกว่าพี่กักนะ
งานนี้กักจริงๆครับ
อืม
ตั้งใจกักเลยเหรอฮะ
ความจำเป็น ในทางการเมือง ไม่ใช่ว่าพี่จะไม่เด็ดขาดหรือไม่ใช่พี่จะ ไม่มีความกล้าหาญ
ค่ะ
แต่มีความจำเป็น
มีความจำเป็นทางการเมือง
ที่ต้องกักอืมบอกไม่ได้ว่ารักใครอืม
ที่ต้องกัก
อยากจะบอกฝากผ่านรายการของนายอมรรัตน์เลยว่า พระราชดำรัสของ พ่อในหลวงรัชกาลที่เก้าว่าในบ้านเมืองนั้น
ห้า
มีทั้งคนดีและคนไม่ดี
เออ
ห้า
ค่ะ
ไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด
ห้า
ค่ะ
การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อยจึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดีหากแต่อยู่ที่
ห้า ห้า
การส่งเสริมคนดีให้คนดีปกครองบ้านเมือง
เออ
และควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้
ค่ะ ค่ะ
พี่ตอบมาเลยดีกว่าใครเป็นคนดี
เออส่งเสริมใครคะเป็นคนดี
ผมจะได้รู้พี่ตอบมาเลยใครเป็นคนดีพี่
ส่งเสริมใครคะเป็นคนดีปกครองบ้านเมือง
ไปไปตอบในหลังไมค์นะครับอมรรัตน์นะ
เดี๋ยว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 พี่พี่พี่เดี๋ยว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 ในทางการเมือง ถ้ากักกันนะนะ
ครับ
เขาเรียกว่าพวกรักชาติไม่ชัดเจนนะพี่ เวลารักชาติไม่ชัดเจนมันตามมาด้วยปัญหาทางการเมืองมากมายมหาศาลนะพี่
นั่นเนี่ย
เออ
เวลาให้สัมภาษณ์กับพิธีกรทางทีวี
ครับ
นักการเมืองตัวที่สุดคือดนัยกับอมรรัตน์
ทำไมนะทำไมนะอะไรนะพี่
ต้นดีคำถามต้นอย่างอย่างสุภาพและก็ถ้าพลาดนี่นะ
ฮะ
คนนั้นเสียเลยนะนักการเมืองคนนั้นเสียมวยนะ
ตายแล้ว
แต่เขาชื่นชมในความสามารถของพิธีกร
แต่ยังไม่ได้คำตอบเลยค่ะท่าน
รายการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 ถาวรพี่อย่าลากผมออกมหาสมุทรพี่ตอบผมก่อนพี่รักใคร
ถาวร <laughs> อย่าเปลี่ยนเรื่อง <laughs> ใช่เดี๋ยวได้คุยกันต่ออืม
เดี๋ยวจะได้คุยเรื่องอื่นกันต่อพี่
เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่ครับ
เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่เอาหลายใจอีกแล้วเนี่ยอืม
ในทางการเมืองพี่เล่นบทนี้นะในทางการเมืองเขาเรียกว่าพี่กำลังต่อรองพี่กำลังเคาะเป้ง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 อยู่นะพี่กำลังเคาะชามเป้งเป้งเป้งอยู่นะเดี๋ยวจะเข้าใจอย่างนั้นนะพี่พี่ต้องเคลียร์นะเดี๋ยวเขาจะเข้าใจอย่างนั้นนะพี่
เออ
แรกก็ฝากบอกไปยังสจในสงขลาบางคนว่าผมไปรับเงินเขามา
อะไรนะ
อ่านั่นเรื่อง
ฝากบอกสจบางคนในสงขลาว่าผมไปรับเงินเขามา
สจ
เหรอคะ
อ่าบอกบอกเขาว่าผมรับเงินสองฝ่าย
ผมรับ
อ่า
สองฝ่าย
อ๋อไม่ใช่สี่นะ
เขาคงเห็นผมยกมือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามละมั้ง
<laughs> เอออ๋อเลยเป็นสองฝ่ายอืม
อืมอืม เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
บอกน้องๆนักการเมืองท้องถิ่นบอกว่าอย่ามองคนอื่นในแง่ร้ายนะ
ฮะ
อืมอ๋อประชด
ความเป็นพี่ถาวรนักเล่นการเมืองมาร่วมสามสิบปีเนี่ยพี่คิดว่าดูยศประวัติได้
อืม อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นอย่าเอาความพฤติกรรมของคนบางคนมาตีค่าคนอื่น
อืม โอเคโอเคโอ
อืม
แต่แต่ก็ตามจริงคำถามอาจารย์นายอมรรัตน์อยากตอบมาก
เค โอเค ครับ
แต่จะมีส่วนได้เสียถ้าพี่บอกว่าพี่ไป
ครับ ครับ
อืม
ครับพี่ถามนิดหนึ่ง
นะ ต้องส่วน
เอ่อเอ่อเอ่อวิธีคิดทางการเมือง
ครับ
หรือความเชื่อเฉพาะตัวของพี่ถาวรแล้วกัน พี่เชื่อเรื่องของพรรคหรือพี่เชื่อเรื่องของพวก
เออ
พรรคกับพวกสำหรับคนที่ชื่อถาวรอะไรมาก่อน
อันไหนสำคัญกว่ากัน
ที่เป็นคำถามที่เป็นปัจจุบันมาก
ครับ
แล้วก็ ในอดีต ในพื้นที่ภาคใต้เมื่อปีห้าสี่เราได้สสมาห้าสิบคนจากห้าสิบสอง
อืม
ค่ะ
พอถึงปีหกสองเราได้ยี่สิบสามจากห้าสิบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาคำตอบของพี่น้องประชาชนเป็นแทนคำตอบพี่นะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีขึ้นได้ลงได้เหมือนพระนัทท่านชวนบอกพี่วันที่พี่เอาดอกไม้พวงมาลัยไปไหว้บอกถาวรเอ้ย
ฮะ
ชีวิตของเรามีขึ้นมีลงเหมือนกับดวงอาทิตย์นะครับ
ครับ
อืม
พรุ่ง
ครับ
เย็นนี้ค่ำมืดพรุ่งนี้ก็พระอาทิตย์ก็โผล่ขอบฟ้าขึ้นมาเราจะได้เห็นแสงสว่างชีวิตเราก็สว่างไสวอีกครั้งหนึ่ง
ครับ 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 ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นคิดว่าพี่น้องให้
ครับ
คะแนนอยู่ในใจได้ว่าใครมีโอกาสใครจะไม่มีโอกาสในการเป็นตัวแทนของพี่น้อง
ครับ ครับ คุยกับพี่วันนี้แล้วนะอารมณ์เหมือนกินมาม่าไม่ใส่ไข่ไม่ใส่หมูมันขาดโปรตีนไปบำรุงสมองตามพี่ไม่ค่อยทานเลยนะพี่
พี่ก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เพราะทุกครั้งที่
เอางี้เอางี้เอางี้พี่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 ผมจิ้มตรงๆเลยดีกว่าพี่ พี่จะไม่อยู่ประชาธิปัตย์ใช่ไหมพี่
คำถามนี้เป็นคำถามที่ ชื่อพี่ขาดจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้วตั้งแต่
ครับ
วันที่แปด ธันวาคมที่ผ่านมา
อืม
สมัครใหม่ได้นี่ทำไมพี่ไม่สมัคร
เออเขารออยู่นี่เขารอให้ไปสมัครใหม่ทำไมไม่ไปสมัคร
สมัครใหม่ได้ทำไมพี่ไม่สมัคร
อืม หรือจะไม่ไม่อยู่ละ เปลี่ยนใจละ อืม
ข้อบังคับพรรคที่เขียนว่าด้วยลักษณะต้องห้ามที่คนเป็นสมาชิกพรรคไม่ได้ยังคงอยู่นั่นคือต้องคำพิพากษาและ ขังอยู่โดยหมายขังของศาล
เป็นข้อบังคับพรรครับเป็นสมาชิกไม่ได้
เป็น เขียนว่าในข้อเก้าครับ
อ๋อ เป็นข้อบังคับพรรคของพรรคประชาธิปัตย์
ไม่ได้ อ่ะแล้วพี่ทำไงอ่ะ
เมื่อหลุดออกมาแล้วพี่ก็มาตั้งหลัก ว่าถ้าจะยื่นใบสมัครใหม่ใครจะเป็นผู้ใช้ดุลพินิจในการรับหรือไม่รับนั่นคือ นายทะเบียนของคณะกรรมการการเลือกตั้ง แล้วถ้ามีผู้คัดค้านหรือนายทะเบียนของกกต
อืม
มีความสงสัยก็จะยื่นไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ห้า
ไม่ใช่นักกฎหมายทั่วไปที่จะมาแนะนำที่
โอเค โอเค
หรือคนใครก็ตาม
โอเค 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 อย่างนี้พี่ไอ้เรื่อง กระบวนการทางธุรกรรมกระบวนการทางธุรการกระบวนการทางกฎหมายมันก็เป็นเรื่องของ พิธีกรรมนะเนื้อหาสาระดีกว่า พี่จะกลับประชาธิปัตย์ไหม
บอกตามตรงที่มีโอกาสเลือก
ว่า
ที่มีโอกาสเลือกร้อยสี่
มีโอกาสเลือกกี่พรรคนะ
ประมาณสี่ถึงห้าพรรคครับ
สี่ถึงห้าพรรค
ที่คิดว่า ครับที่คิดว่าทำงานได้
กำลัง มี สี่ถึงห้า พรรคที่เขามาคุยด้วยและสามารถทำงานด้วยได้เพียงแค่จะจอดป้ายจะตกผลึกที่พรรคไหนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
หนึ่งประชาธิปัตย์สองไทยภักดีใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อีกสองพรรคพรรคอะไรครับ
อีกอีกพรรคอื่นอย่าอย่าไปพูดถึงเลยเดี๋ยวเขาจะเสียหาย
เดี๋ยวเขาจะเสีย
แต่ว่าด้วยความจริงๆที่เราได้มีโอกาสกินข้าวไฟกินข้าวและพูดคุยกันเอาว่า
สั้นๆนะพี่สั้นๆนะเอางี้งี้งี้สั้นๆนะพี่พี่มีโอกาสได้เอ่อ กินข้าวต้มมื้อเช้ากับลุงป้อมบ้างแล้วหรือยังสักมื้อหนึ่งมีไหม
รอบนี้ยังครับ
ยัง
เอองี้
คนอื่น ถึงก็พบปะกันบ่อย อ่า
กับผู้กองธรรมนัสคุยกันบ่อยใช่ไหม
คนอื่นในพรรคอ่ะ
กับใครนะฮะ
ผู้กองธรรมนัส
ร้อยเอกธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัส
ก็คุยกันอยู่บ้างครับคุยกันอยู่บ้างไม่ถึงกับ
คุยกันอยู่บ้างอ่ะสามเป็นพลังประชารัฐละกัน พรรคที่สาม
พี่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 จะให้คำตอบกับตัวเองเพื่อที่จะให้คำตอบกับสังคมเมื่อไหร่พี่จะไปไหน
เมื่อไหร่ จะเลือกพรรคไหน
ทันทีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเอาชื่อพี่ออกจาก ทะเบียนพรรคการเมืองที่มีชื่อพี่ถาวรเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์อยู่
ตอนนี้ยังไม่ได้เอาออกเหรอคะจนถึงบัดนี้ค่ะ
อย่างครับ
อ๋อยังไม่ได้เอาออก
ตัวนั้น ผลของกฎหมายปรากฏแล้ว
โอเค
ก็เหมือนเราซื้อขายนะครับ
โอเคโอเค
อ๋อให้ชื่อหลุดจากตรงนั้นก่อนให้เป็นอิสระจริงๆก่อนไม่ได้อยู่สังกัดในระบบใดๆอืม
เหมือน ใช่ครับใช่
วันนั้นจะประกาศว่าชีวิตของถาวรเสนเนียมจะไปไหนต่อถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อีกนานไหมครับพี่ ผมว่าใจจะขาดเลยนะพี่ผมอยากรู้นะพี่
ที่ เมื่อเมื่อวานที่ยังทวงถามไปที่กกต บอกว่าดนัยกับอมรรัตน์ต้องการทราบแล้วให้รีบๆจัดการให้หน่อย
ให้รีบๆปลดชื่อออกใช่ไหมปลดชื่อออกจาก
สรุปสรุปพี่พี่ไม่กลับประชาธิปัตย์อ่ะผมชัดเจนก็แล้วกันชัดเจนตรงเนี้ยเพียงแค่จะไปพรรคไหนเท่านั้นเองสุดท้ายจริงๆ
อืมถ้ากลับมาจบแล้วล่ะไม่ต้องเลือกพรรคอื่น
ใช่ครับ
สุดท้ายระหว่างน้องสาวกับหลานชายเนี่ย
อ่ะใช่ครับ
พี่รักใคร
เออ
รักทั้งสองคน
แม่
เขาดีกับพี่ทั้งฝ่าย
ดีทั้งสองคนไงทั้งหลานสาวและหลานชายไงสนิทแนบแน่นทั้งคู่ไง
สุดยอดสุดยอดเซียนจริงๆนะ ไม่จำเป็นไม่ปะทะไม่จำเป็นไม่เป็นศัตรูกับใคร
ค่ะรักทุกคนรักทุกพรรค
ใครแพ้ใครชนะก็ยังยกมือไหว้ถาวรเสนเนียมได้นี่คือสุดยอดถาวรเสนเนียมใช่ไหมครับ
พี่ยังต้องเรียนรู้จากดันไดและก็จากอมรรัตน์เยอะ
พี่พี่พี่ผมลาพี่ตรงนี้ดีกว่าผมจะไปกินมาม่าใส่ไข่ใส่หมูสับเผื่อจะได้ฉลาดตามพี่ทัน ขอบพระคุณมากพี่ถาวรขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณถาวรเสนเนียมค่ะ
ครับพี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณถาวรเสนเนียมนะคะอดีตสสสงขลาเขตหกนะคะพรรคประชาธิปัตย์
ยกมือไหว้ ยกมือไหว้พี่ พี่ ยกมือไหว้พี่
อืม
กี่ทีแล้วเนี่ย
แต่ก็ชัดเจนแล้วล่ะไม่กลับประชาธิปัตย์เอางี้ดีกว่าสิ่งที่เราได้คำตอบคือไม่กลับประชาธิปัตย์ถ้ากลับประชาธิปัตย์ไม่มีทางเลือกอื่นหรอกมันก็จบไปแล้ว
โอเค เกมนี้มันซับซ้อนนะ
อืม มันซับ